เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ อ่าสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Gundam Eternal นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาสรุปเอ่อตัวละครแล้วก็ถ้าเราไม่เปิดตัวละครสามารถเล่นผ่าน Eternal ได้หรือเปล่า อันนี้หมีไปดูตัวแล้ว ยังไงก็เล่นผ่านได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงเอ่อโค ยูรากินะครับผม มีแต่คนด่ากากโคแต่หมีไปดู status แล้วหมีอัพให้ดูเลย โอ้โหกูคิดถูกป่าวะเนี่ย อัพโคเลยเนี่ยโอ้โหโอ้โห ถ้าเรามาดูในส่วน skill status เนี่ย ค่า rank ไปอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสี่ เลยนะครับ แล้วก็มีค่าเร่ง เอ็ม พี Attack Burst แล้วก็มี rank ค่อนข้างเก่งนะ มีใช้คำว่าเก่งเลยแหละเนี่ย มีทั้ง damage แล้วก็ damage increase แล้วเอาไปขับไอ้นี่ก็ได้ครับเอ่อหุ่นที่มันจะต้องเร่ง เอ็ม พี ก่อนถึงจะใช้ท่าได้ก็จะมีในส่วน อี แซด แปด ยู อาร์ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ถ้าถ้าเกิดเอาแบบเข้าได้จริงๆหมีว่าเป็น S Gundam เลยครับเพราะ S Gundam ทุกคนก็ต้องทำอยู่แล้วหมีว่าเอามาเล่นกับโคได้เลย เพราะว่าเป็นตัวเร่ง เอ็ม พี แล้วก็โคมันยิงเอ่อแรงถึง หกร้อยยี่สิบสี่ นะครับ นี่เห็นไหมยังคิดค่าแรงกับ Awake อยู่นะครับ สามารถเอามาใช้ S Gundam โหดได้เลยครับเนี่ยมีแนะนำเลยนะ เอามาใช้ S Gundam ได้เลยมีค่าแรงนะครับ ค่าแรงค่อนข้างสูงยิงไกลด้วย ไม่ต้องเข้าไปปะทะเลยครับ ก็มาขับ S Gundam นี่หมีว่าตึงแน่นอน เพราะนั้นอย่าไปเรียกเขากากโคนะครับ ไปเรียกเทพโคดีกว่าเอ้ย อย่างน้อยก็เป็นตัวแจกที่ที่ที่เก่งกว่าตัวอื่นนะอ่ะหมีพูดถูกไหมประมาณนี้นะครับ เขาเป็นพระเอกพระเอกของซีรีส์นี้เลยให้ให้เกียรติเขาหน่อยเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวต่อไปขออนุญาตเอ่อพูดถึงการเปิดกิจกรรมหรือทำอะไรต่างๆนะครับเฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงตู้ก่อนละกันเอ่อตู้เนี่ย อันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าตัวใหม่ก็ต้องเก่งกว่าตัวเก่าอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเจ้า Gundam จี บี ศูนย์ สอง มี map ที่อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย แล้วกว้างมากนะครับ ก็ถามว่าเก่งไหมมันเก่งอยู่แล้วแหละ ตัวมาใหม่เนาะ <laughs> มี melee อันนี้เราเราสามารถลด beam กับสเปเอ่อ physical ทำให้เขายิงแรงขึ้นได้นะครับ แต่ว่าตัวของเขามันเป็นตัวสาย buff อยู่แล้วอะเออ มันก็มีโดน physical แรงขึ้นอยู่แล้ว ก็เหมือนเอาไว้ซับตัวละครอื่นในปาร์ตี้เขานะครับ ถ้าอยากได้จริงๆมีอยากได้นักบินมากกว่า <laughs> กาโต้ซับเก่งมากเลย rank แปดร้อยยี่สิบสอง แล้วก็มี rank level ห้าเลยนะ น่าเป็นตัวเดียวเลยเปล่าวะ ยิงไกลได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่าท่าของเขามันเหมือนเอาไว้ขับ จี พี ศูนย์สอง มากกว่า เพราะว่ามันเป็นท่าเด้ง อี เอ็น ซะส่วนใหญ่ เพราะว่า อี เอ็น เอ่อ จี พี ศูนย์สอง มันใช้ท่ายิงแรง มันใช้ อี เอ็น เยอะมากนะครับ สรุปคือ อ่ะ เดี๋ยวขอพยาธิผู้ชายคนหนึ่งก่อน ชานี่โคตรเก่งเลยนะ เอาจริงๆ เพราะว่ามีท่าหลบ โอ้ boost แรง Attack Burst เอาไปขับซาซาบี้ยังได้เลย โอ้ นี่มี New Type level สี่นะครับ ซาซาบี้ก็ใช้ New Type อยู่แล้วอะ เดี๋ยวดูหุ่นของชาแป๊บนึงนะครับ โห attack หมื่นหกเลยเหรอ ชาซากุ ชาอะไรวะแม่งโคตรโหดเลย ซากุบ้านไหนวะเนี่ยมันยิงแรงจังเลยวะเนี่ย อย่างที่บอกแหละเกมนี้ตัวใหม่ก็ต้องดีกว่าตัวเก่าอยู่แล้วนะครับ อ่า physical กับ special นะ อันนี้ อันนี้ไม่ต้องโดน beam แรงขึ้นนะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงมากนะ และยิงไกลโคตรเลย มัน มันเก่งอยู่แล้วแหละ เออ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบก็ควรจะเปิดได้สักหนึ่งตัวอย่างน้อยก็เอานักบินกับหุ่นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ แต่ว่ามีว่า นักบินนะน่าเก็บเพราะมันเก่งมากเลยทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีถามว่าผ่านได้ไหมผ่านได้แน่นอนหมีไปดู Eternal แล้ว เราสามารถใช้ตัวยุคเก่าได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องมีตัวใหม่ก็ผ่านได้ อย่าง Strike Freedom อย่างอ่ะให้ดูเลย ถ้าเกิดเรามาดูด่าน Eternal นะครับ ด่าน Eternal ก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับ นี่ ตัวให้เรา อันนี้คือถ้าเกิดสมมุติหมีจะลงนะ หมีจะลงนะครับ หมีจะลงสองทีมนี้นะ คือหมีว่ามันผ่านได้ไม่จำเป็นต้องเปิดตัวใหม่ก็ได้ครับ ก็ผ่านได้แน่นอน อ่ะ อันนี้ด่านที่สองนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาผ่านอีกรอบนึงเนาะ อ่ะ อันนี้ต่อไปเป็นในส่วนแท็ก อีกด่านหนึ่งนะครับ หมีก็จะใช้แค่นี้เอง หมีว่าหมีมั่นใจผ่านส่วนใหญ่ก็ตัว ตัวแจกทั้งนั้นเนี่ย หุ่นอะ ตัวแจกมันก็สามารถผ่านได้นะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นในส่วนอีเวนต์ต่างๆนะครับ อีเวนต์ทำอะไรบ้างใช่ไหมครับ อีเวนต์คืออันดับแรกให้เพื่อนๆปั๊มแต้มก่อนเลยครับ ปั๊มแต้มก็คือนี่เลย จะลงด่านไหนก็แล้วแต่ให้ลงหุ่น เออเดี๋ยวหมีให้ดูตรงนี้ดีกว่า ถ้าดูตรงนี้จะเข้าใจง่ายมากนะครับ อ่ะ การปั๊มแต้มอีเวนต์นะครับ นี่เห็นไหมให้เพื่อนๆใส่ตัวละครของภาค Stardust Memory นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถเปิดตัวละครตู้ได้จะบวกเยอะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดไม่ได้ก็เป็นตัวแจกอย่างเจ้า จี พี ศูนย์หนึ่ง น้องปูก็ได้ อันนี้เปิดจากตู้นะครับ เนี่ยให้เพื่อนๆใส่ของ ศูนย์ศูนย์แปดสาม ให้หมดเลยครับ วิธีเปิดน้องน้องปูกับ จี พี ศูนย์หนึ่ง ก็ให้เปิดตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวมีเจ้าขออนุญาตบอกวิธีทำนะ อันดับแรกคือเพื่อนๆจะต้องปั๊มเหรียญตรงนี้ให้ได้เยอะที่สุดครับ นี่ กดเข้าไปเลยเห็นนะ อันนี้หมีจะใส่หุ่นของภาคนี้ทั้งหมดก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่จะมีหุ่น เอ่อ ตัวตู้อย่าง จี พี ศูนย์สอง กับ จี พี ศูนย์สอง กับชาได้เนี่ย เอ้ย ชา ชาไม่ได้นี่ ชามันคนละภาคมาก เดี๋ยวเดี๋ยวมีดูแป๊บนึงนะ ไม่ได้ ไม่ได้มองนะครับ อ๋อใช้ชาก็ได้ครับ นี่หุ่นของชาก็ได้เนี่ย บวกอีกสิบ บวกอีกตั้ง โอ้โห สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัพดาวบวกอีก บวกอีกสามนะครับ นั่นแหละก็ให้เพื่อนๆใส่เลยครับนี่ให้เพื่อนๆใส่ให้หมดเลยครับนี่หุ่นแต่ว่าหมีขี้เกียจช่องนึงก็เลยเอาไซพีดอมมายิงมันเร็วดีครับ แต่เพื่อนๆจะใส่ครบก็ได้นะยิ่งใส่ครบก็ยิ่งบวกเยอะก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วทำไงให้กดเล่นผ่านด่านหนึ่งครับถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆไม่เล่นแค่ใส่เนี่ยมันจะไม่ได้แต้มมันจะคิดจากที่เราผ่านด่าน พอเราผ่านด่านเสร็จแล้วก็ให้กด skip ครับอ่ะเห็นไหมมันก็จะขึ้นที่เอ่อเท่าไหร่นะเก้าสิบห้า แปดสิบเจ็ดหรอแสดงว่าหมีเพิ่งจะไปใส่หุ่นหนึ่ง อ๋อหมีออก Strike Freedom ตอนนั้นหมีลองออกนี่หว่า นั่นแหละครับเพื่อนๆก็พยายามใส่ตัวละครที่เป็นของภาคเอ่อศูนย์ศูนย์แปดสาม Stardust Memory ก็ใส่แต่ภาคนี้มันจะได้บวกเปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับใส่ครบสิบตัวก็ได้แล้วก็เล่นผ่านด่านด่านมันไม่ยากหรอกไม่ต้องใช้ Strike Freedom ก็ได้นะครับเนี่ยมันก็ผ่าน เสร็จแล้วทำไงครับไปกด skip เลยครับ อันนี้ใช้พลังของ อี เอ็น ถ้าเกิดเพื่อนๆดองฮาโลไว้สักไว้เนี่ยเพื่อนๆกด skip ผ่านตรงนี้มันจะได้เยอะมากครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีกดให้ดูครับ แต่แต่ก่อนกดพยายามใส่ตัวละครที่แบบว่าได้แต้มเยอะๆก่อนนะมันจะได้เยอะๆนะครับพอดีหมีคงไม่ได้เปิดตู้แหละ นี่พอเราได้แต้มตรงนี้เสร็จแล้วทำไงต่อครับเราก็เอาแต้มตรงนี้ไปลงกับบอสครับ นี่เพื่อนๆก็ skip ได้เลยนี่อ่ะมี skip ให้ดูแต่ว่าเวลาเราผ่านด่านเนี่ยมันจะมีโอกาสครับมันจะมีโอกาสที่บอสพิเศษจะออกมาเห็นตัวลุงไหมแต่ว่ามันจะได้แต้มเจ็ดสิบห้าหมีขี้เกียจดี วิธีการผ่านก็ลงตัวละครที่เราเก่งที่สุดของเราอันนี้หมีคงไม่ต้องบอกนะเพื่อนๆน่าจะทำได้อยู่แล้ว อ่ะถ้าถ้าหมีตั้งก็อ่ะตัวนี้เลยก็ได้เนี่ยเนี่ยถ้าเกิดสมมติหมีเอาหมีก็ auto ผ่านอย่างเงี้ยเลยครับ เออแนะนำว่าไม่ต้องจบ turn หนึ่งก็ได้ครับจริงๆสอง turn แป๊บเดียวก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเราขอแค่ผ่านแค่ด่านเดียวถูกไหมเราก็กด skip ได้แต่จะมีที่เราต้องเข้าไป auto ก็จะเป็นในส่วน expert ตรงนี้ครับแต่หมีก็ขี้เกียจเจ็ดสิบห้า อ่ะหลังจากที่เราผ่านตรงนี้ได้เราก็ได้แต้มบอสใช่ไหมครับแต้มบอสก็เอามาเปิดตู้นี้อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงตู้ทุกอย่างนะครับแต่ คือตู้เนี่ยมันจะสามารถกดรีได้ทั้งหมดเจ็ดรอบแต่จะกดรีรอบที่เจ็ดมันก็จะหมุนของเหมือนเดิม เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกแต่ละรอบที่ควรเก็บนะครับอ่ะ time หนึ่งก็คือเอา จี พี ศูนย์หนึ่งแล้วก็น้องปูให้ได้แล้วก็เอาตั๋วตั๋วนี่ขึ้นมาห้ามพลาดเลยครับต้องเอาให้ได้ตั๋วแล้วก็ตัวเปิดอันนี้หมีไปอยู่ step สี่แล้ว อ่ะต่อไป time ที่สองนะครับเอา จี พี ศูนย์หนึ่งกับน้องปูแล้วก็เอาตั๋วอย่างอื่นไม่ต้องครับอย่างอื่นหาเอาเองได้แต่พวกนี้ของของอีเวนต์นะครับต่อไป time ที่สามอันนี้คือโค ยูรากิก็ตัวละครที่หมีอัพแต่แรกเลยอ่ะแล้วก็พยายามเปิดตั๋วสามให้ได้ครับ อันนี้หมีไป step สี่แล้วเนี่ยอันนี้หมีไป step สี่แล้ว อ่ะต่อไปเดี๋ยวหมีไล่เลยนะ step สี่ก็เอา จี พี ศูนย์หนึ่งกับปูแล้วก็ตัวเหมือนเดิมครับต่อไป step ห้าเอาของครับ เพราะว่าเบอร์ได้ max เอช พี บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นของซีรีส์นะครับแล้วก็ไปเอาเอาแค่ตั๋ว ticket อย่างอื่นไม่ต้องครับอย่างอื่นเก็บที่อื่นได้ต่อไปอ่ะ time ที่หกเก็บไอ้นี่เลยครับนี่ Attack เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันเนี้ย เอ่อ ป้าย skill ลุงอันเนี้ยจะห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะหายากครับมันรีเดือนละครั้งเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้เก็บอ่ะแล้วก็เป็นในส่วน time ที่เจ็ดอันนี้ก็จะหมุนวน loop เหมือนเดิมและอันนี้ก็หมุนไปเรื่อยๆเลยแล้วแต่ใจเพื่อนๆนะครับ ซึ่งอันนี้อันนี้มีอยู่ time ที่สี่เดี๋ยวมีกดให้ดูแล้วกันเนาะ เพื่อนๆสามารถกดแบบเป็นร้อยทีก็ได้นะเดี๋ยวหมีบอกวิธีให้นะครับ อ่ะเนี่ยครับเห็นว่ามันจะมี time ห้าสิบ time ร้อยถ้าเกิดเพื่อนๆรีบก็ time time ร้อยไปเลยก็ได้ครับนี่มาดูของที่หมีเปิดเห็นไหมอันนี้หมียังไม่ได้เลยครับอันนี้หมีก็ต้องพยายามเปิดจริงตอนนี้หมีขาดทุนกับปูอย่างละตัวแค่นี้มันก็จะสามดาวเลยครับหมีก็เลยขออนุญาตเปิดไปเรื่อยๆไม่ออกเลยฮะขอตัวเดียวเอง <laughs> คือปูกับ จี พี ศูนย์หนึ่งหมีหนึ่งสองดาวแล้วไงขาดแค่ตัวไม่ออกเลยครับนี่อาวุธได้ตัวเยอะมากเลยเดี๋ยวไปเปิดการ์โต้ครับเผื่อได้ ถ้าเป็นผู้เล่นที่จะดองก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับไม่ต้องไปเปิดออกาโต้กับชาก็ได้เดี๋ยวเร็วๆนี้ไม่ดิสนีย์ก็วิงกันดั้มเข้าก็จะได้ซัดได้เลยครับอ่าอันนี้มีดวงซวยครับมีเปิดไม่ได้เลย <laughs> ไม่ออกเลยแต่ว่าได้ตั๋วครบแล้วก็หลักๆก็มีอยู่แค่นี้ครับการเปิดอีเวนต์พยายามตีบอสเอาแต้มแล้วก็เอามาหมุนเรื่อยๆนะครับเพื่อออกไม่ออกเลยคะแนนหมดแล้วค่ะอ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตรีวิว จี พี ศูนย์หนึ่ง นะครับเพื่อนๆอย่าลืมมาสร้างอีเวนต์ตรงนี้ครับกดสร้างได้เลยนี่นี่กดสร้างเลยครับเนี่ยมีขาดตัวนึงแต่ว่าอันนี้ไม่อันแนะนำว่าไม่ต้องทำแล้วก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเปิดตู้มันก็ได้อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วน status จี พี ศูนย์หนึ่ง กับปูนะครับตอนสองดาวนะครับเอ่อเดี๋ยวมีกดภาคสตาร์ทเลยดีกว่าเร็วกว่าแต่แต่แต่ฮัตชามาแล้วอ้าวอ่ะอันนี้ status อยู่ที่ตอนสองดาวนะครับ attack อยู่ที่หนึ่งหมื่นเลยนะถ้าเกิดสมมุติมีสามดาวก็หนึ่งหมื่นน่าจะประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันก็ถือว่าควรทำครับอย่างน้อยก็ไปลงด่านลงอะไรลงอีเวนต์ได้นะครับทำไปเถอะของฟรีนะอ่ะต่อไปเราไปดูส่วนน้องปูเป็นสายแทงนะครับเลือดจะอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน แต่นี่มีสองดาวนะพอดีหมีเปิดไม่ได้นะครับมีท่า map ด้วย def อยู่ที่ หกพันแปดร้อย อันนี้ยังไม่ได้ใส่ยานถ้าใส่ยานก็น่าจะ def ประมาณ เก้าพัน เลือดประมาณ แสนสองพัน ก็ถือว่าเป็นตัวฟรีที่ควรเก็บครับอ่ะอันนี้หมี test ให้ดูขอขอโทษนะหมีเปิดไม่ได้อ่ะก็เรียบร้อยครับเออเดี๋ยวมีข้อสุดท้ายเพชรถ้าเพชรเพชรเราสามารถถ่ายได้เท่าไหร่ใช่ไหมหมีลองดูแล้วถ่ายด้านถ่ายอะไรได้อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าครับแล้วก็ในอีเวนต์ใหม่ตรงนี้เราจะได้เพชรอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้หมีไปนั่งนับแล้วก็ เขาไม่ได้แจกเยอะอะ เดี๋ยวมีว่าเย็นๆเดี๋ยวคงให้อีกอะเนี่ยเพชรสามร้อย สามร้อย หกร้อย แล้วก็เพชรอีกห้าร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งครับ ก็ประมาณพันหก รวมกับอีเวนต์ตะกี้สองพัน สรุปก็คือแผ่นนี้หาเพชรได้ฟรีทั้งหมดคือสี่พันอ่ะมีรวบรวมทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ จี บี ศูนย์หนึ่ง ควรทำไหมกับปูทำไปเลยครับของฟรียังไงก็เป็นตัวสายโจมตี attack ประมาณหมื่นต้นๆถือว่าค่อนข้างเก่งนะครับประมาณนี้ แล้วก็ step การเปิดของ time เจ็ดอ่าแล้วก็การเปิดอีเวนต์ทำยังไงอะไรยังไง แล้วก็กิจตีบอสคือตีบอสนี่หมีหมีไม่ต้องทำเนอะเพราะว่ายังไงทุกคนก็ผ่านอยู่แล้วอ่ะแต่ถ้าเกิดใครจะก๊อปทีมก็เอาไปได้ครับ คืออีเวนต์มันไม่ได้ยากอ่ะ เพื่อนๆก็เอาตัวเก่งของเพื่อนๆไปลงเลยครับ มีของหมีเอา one shot killer เลยจบ นี่มันวางทีมให้หมีมั่วมากเลยเนี่ยแต่มันก็เล่นได้ เออ ไม่เป็นไรครับเนี่ยอย่างนี้ก็เล่นได้ไม่เป็นไร อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะเผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับ